สวัสดีครับทุกท่านกลับมาพบกันอีกครั้งกับบทวิเคราะห์ฟุตบอลก่อนเกมการแข่งขันสุดมัน ในค่ำคืนนี้คือศึกใหญ่ระหว่าง เปแอสเช จากฝรั่งเศสพบกับไบเอิร์นมิวนิกยอดทีมจากเยอรมนี มาดูฝั่งของ เปแอสเช กันก่อนตัวแทนจากลีกเอิงโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยม ในรอบแบ่งกลุ่มพวกเขาชนะ สอง เกมและแพ้แค่เกมเดียว ส่วนในรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายพวกเขาระเบิดฟอร์มด้วยการถล่มอินเตอร์ไมอามี่ไปสี่ประตูต่อศูนย์จนถึงตอนนี้ เปแอสเช ยิงรวมไปแล้ว สิบห้า ประตูและเสียเพียงประตูเดียวเท่านั้น ในเรื่องของความพร้อมของทีมอุสมานเดมเบเล่ยังต้องรอเช็คความฟิต หลังเพิ่งกลับมาเป็นตัวสำรองในเกมล่าสุด แต่ในส่วนของผู้เล่นคนอื่นทั้งแนวรุกฟาเบียนรุยและมาควินยอสที่ได้พักน่าจะกลับมาฟิตสมบูรณ์พร้อมลงสนาม ทางฝั่งไบเอิร์นมิวนิกก็ฟอร์มแรงไม่แพ้กัน เกมล่าสุดในรอบ สิบหก ทีมพวกเขาหักด่านฟลาเมงโกด้วยการเอาชนะไป สี่ ประตูต่อ สอง โดยตลอดรายการนี้แพ้แค่เกมเดียวเท่านั้น ซึ่งเป็นนัดที่เจอกับเบนฟิกา อย่างไรก็ตามสภาพทีมของไบเอิร์นยังมีผู้เล่นบาดเจ็บอยู่หลายราย อันฟองโซเดวีและฮิโรกิอิโตะยังไม่สามารถลงสนามได้ ขณะที่คิมมินแจเพิ่งกลับมาซ้อมแต่ก็คาดว่าน่าจะยังไม่พร้อมสำหรับเกมนี้ ส่วนคิงสลีกมองก็ยังต้องลุ้นความฟิตอีกหนึ่งราย และเลรอยซาเน่ย้ายไปอยู่กับกาลาตาซารายเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ย้อนดูสถิติการพบกันของทั้งสองทีม จาก ห้า เกมหลังสุดไบเอิร์นเป็นฝ่ายชนะไปถึง สี่ เกม และแพ้ให้กับ เปแอสเช แค่ครั้งเดียวเท่านั้น แต่ถ้าดูจากฟอร์มในปัจจุบันรวมถึงความพร้อมของทีม เปแอสเช ดูจะมีภาษีดีกว่าเล็กน้อยในเรื่องของความสมบูรณ์ของนักเตะ เชื่อว่าเกมนี้พวกเขาน่าจะเบียดเอาชนะไปได้แบบสนุก ผลที่คาด เปแอสเช ชนะไบเอิร์นมิวนิกสองประตูต่อหนึ่ง แล้วคุณล่ะคิดว่าใครจะเป็นฝ่ายคว้าชัยในเกมนี้ แสดงความคิดเห็นใต้คลิปได้เลยครับ อย่าลืมกดติดตามช่องของเราไว้แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ